เช็ดมุกเช็ดมุกเช็ดมุก สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา โอ้ยนายจะมาฉีดได้นี่นะนาย น้องเนย รดน้ำต้นไม้ ให้น้องเนย สบายดีปะลุง ไปโลดฉีดโลดไปนำบ่าวซื้อฉีดฉีด
ไปที่ป่าลุง
จ้า หันมาเด้ หันหน่อยเด้ วันนี้ก็ใส่ชุดรอแท้มันนี่นะ ฮะโหโหโหแล่นเลยโหโหโห คือเท่แท้มันนี่ โอ้ยคุบหนูลูกคอยมันเป็นยังลูกลูกคุบหนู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  ผู้ลงป้าผู้ลงสวนลงสวนป้าลงสวน
อาบน้ำหัวสวนไปก่อนนะ
ให้น้ำให้พ่อเข็มกินกันลูก ไว้ แล่นแล้วแล่นแล้วป้าลุงเอ้ยโอ้โหโห แล่นแล้วคู่มือนี่นะ ข้าวเดียวเท่านั้นเบรกอยู่แน่กว่าเฮ้ยมันค่อยบอลนี่นะ โอ้ยไปไปย่างหาพอปะ ห้างพอพอเห็นยัง พอทำงานบ่ มามามา ไปไปหาพอปะไปเบิ่งป่าปะ ไปลูกปะ ฮะ มันยากระนิ่ง ลวด ไปหาพอย่างย่าง พอเข็มมาหอดผีแล้วฟังรักขวมาหอดผีแล้วบาลุงเลย ไข่แล้ว ไข่สิได้ สื่อตะนางเล็กมาอ้อมแล้ว คันใส่น้ำมักจับกับแบ่เขาคือเก่า นี่คันเฮาใส่ตะนางแบบนี้ กะไข่แน่แบะเขาบอกเขา เพราะเฮาอยากปลูกนั่นปลูกนี่มันต้องใส่ตะนางเด้น้ำมักจับนะโอ้ยแบะมัน บ่ยานเลย รักงามได้ทางนี้นะ เลือกเอาแต่รักงามๆ เอาใส่น้ำโซลาร์เซลล์ก็เปิดลง น้องตัวนี้มันอยากบกแหน่แล้ว
ปลูกต้นไม้แถวเดินนี่คักเด้น้ำซึมเปียก
ชื่อหมดพี่
ตามเปียกบ่ได้
มันซองน้องเนาะ
ซึมหากัน
บ่ได้แถวนี้แถวนี้เอาออกวะ
หรือมันสิได้ทำความสะอาดเบิดเรื่องใหม่ดีโอเค
ปลูกบ้านี้ แล้วใช้พอเข็มเด้พอเข็มเด้
สบายดีพี่น้อง เด็กน้อยใช้น้ำกินนะ
ไม่ใช่ยังคือมาอยู่ แค่มาหามเด้ลูกรอป่ะพอเข็มมานี่
กาโต้
รอลีเนาะป่ะลุงเนาะ <laughs> รอลีขึ้นหน่อยนะ ยังจะทำความสะอาดอยู่ต้นมักซิดาต้นนี้ยังเนาะ ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อ ใส่ได้ย้อนอยู่อาจารย์ นี่เขาอะไรอยู่ นำ โอ้ยสอนต้นมะงิ้วเนาะ โอ้ มะงิ้ว
มีตัวนี้มันได้กินน้ำมันเต็มเลยดอก
ดอกคุณฟูไอเนาะต้นในห้องน้ำเฮานะมันอันนั้นแล้วดวงเจาะ
ซองเอามันเนาะ
เจาะอันแถวงานนอกงานน้อยยังมันนั่นแหละติดเพีย
จำจะเอาออกเลย
เนาะมันทูสังกะสีกะลากะลา แข็งได้นี่เนาะ
เป็นเปิดเลย ไปเบิ่งกันได้มันก็
อีหยังลูกอีหยัง เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดให้แม่เฮ็ดจังไดอ่ะไปย่างใส่ย่างย่างย่าง ย่างอยากย่างดอก ใส่เลยบ่หลายลักพอเข็มสิแล้วแหละได้นี่แล้วมื้อนี้เลย ตะลักงามๆทางนี้ทางใต้บ่งามก็อย่ามัน โอ้โหตาย่างเพิ่นสิจักอยู่บ่อนเก่าบ่ลุงเอ้ย เอ้ยนายเอ้ยนาชาหดสวน พูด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  พูดพูดโอ้ยจะสิไปทางใดได้ลูกเอ้ย ไปไสไปสิไปไสป่ะลุงเอ้ยป่าเบิ่ง แต่นี่ก้น พังแล้วแล้ว ทางนี้ก็ เหลืออยู่3ลัก ยังบ่ทันพัง โอ้ยนาย โอ้ย อันนั้นก็ต้นมะม่วงหา ตอนนี้ยังบ่ทันบ่ได้หดหลายดอก เพราะนานหอมบัวก็เหลือเบิดแล้วเหลืออยู่3-4นานเท่านั้นแหละปะลุงเอ้ย ก็ต้นมะม่วง2ต้น เอามา เฮ้ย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  อย่าแช่ลงน้องได้อย่าแช่ลงน้องได้แต่สิตกน้องเลย ค่ะเป็นอย่าง ไปแล้วเหี่ยวไปแล้ว
ไหนลูก
ให้2 นาทีพอ ให้2 นาทีพอ โอ้ยขุบหนูว่าเข้าเลิกเปิกไปจักปุบปะไปต่อยังเก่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 ง <laughs> คุบหนูกับย่านนะ ไปโลด ไปสายลูกไปสาย สาย นายจับเป็ดนะ อะไรจับมัน จับมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ม่วงหน่อยทางนี้นะจับดกขนาดทางพุ่นนะบ่ค่อยอยากจับปานใดใช่แม่เบิ่งให้ดูป้าหัวเข่าใช่เหลือน บ่เป็นหยังดอกคนเก่งป้าดอกขางนี่ ล่มมันล่มใส่บักขี้หินแห่
ไป
พระเอกเฮาแหละ
หัวเข่าคนเลยบ่
แดง
น่ะสิไปท่าอีเลย
ต่อไปได้นะ ต้นมะพริกแม่ย่านั่นงามสองสามต้นนะ
ว่าอะไรไก่กินตอนน่ะ
เด้ต้นนี้กับต้นนั้นแล้วก็กลางหันนอกนั้นก็บ่ค่อยอยากงาม นี่ต้นนี้นะงามกว่าหมู่สองต้นนี่เนาะแม่
ไก่กินเบิด ตอนน่ะไก่กินเบิดขึ้นบ่เข้ามาน่ะ
ได้พี่น้องเบิ่งใกล้
ยังบ่ได้มาปลูกอีกซ้ำ
ๆนี่
ยังเชื่อว่าปลูกมันตาย คุ้มเนาะนี่คือมันตายตาย
เอามาปลูกใกล้กันนี่ ไผ่เลิศกับใบแกงใส่ลูกพวกยาม เดือนหาเดือนหก
ไอ้กินก็บ่จะย่างเชื่อบ่ได้
เป็ด
ไก่และบินเขาเป็ดบ่ค่อยเข้าได้บัดนี้ น่ะผักบุ้งน้อย
ผักบุ้งน้อยกันกำลังเนาะ
น่ะ
ปลูกพอได้กิน
เป็นหยังมีแต่ลบ
แถวนี้นะใส่น้ำได้
มันใส่หัวเข่าบาทนะจะเลยนะโอ้ย
เด้ ทางขี่รถนะ
โอ้สบายดีพี่น้องคนสวน้
โอ ย อันนี้กล้าในบักมี่ไว้อีกปะลูกเลย
เอาฝุ่นใส่มันเครื่อง
ไม่ยังลูกรถอีเนยนะ
เป็นเบี้ยอะไรนะมันเป็น
โหต้นมะฮุงปีกปีกปีก
ความว่าจะจับ
กำลังสิเป็นหมากเลยเด้อบาดนี้ จับดูดูแน่พุ่นว่าเอา
คนละ
เหล็กตะปูมาตอก บ่ทันได้ตอกลองเบิ่งดู
พูดตอบใส่เหงามันสิ
กำลังงาม ยามพ้นนั่นเพิ่นสิเอามาปลูกอีกเพิ่นว่า
อันนี้เบี้ยน้ำเขาบ่อยๆ
บ่กล้าเอาใหม่แล้วเฮาก็ มันใหญ่เบิดแล้วปลูกกันนั่น มันใหญ่
เขาได้ค่าใช่นะหาของเขา
บะหุงนะ
มันมี
กะไว้บ่ มายามเดือน 5 เดือน 6 กะปลูกเนาะ
กะไว้ขนาดที่กินเนี่ยอยู่
น่าไง
กินไปเลย
ไป ไปลูกไป นั่ง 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 โอ้ย อยากขี่รถไฟฟ้า เออเนย อ่ะ ไป ไป แม่พาไป บึ้น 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 บึ้น
จับปาก จับดีๆ
บึ้น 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 โอ้โห มาเอาเห็ดให้มันแล้วซะ
คุณบ่ได้ใส่แต่ก็นั่นก็ใส่อยู่แหละ ใส่ก็ได้
เดี๋ยวว่ามื้อนี่ เดี๋ยวไปส่งทวน
ไปเถอะ ไปนาน้องมีน้อยอีกแล้ว หามีน้อยคู่มื้อ มีน้อย มีน้อยแฮง ว่าเด็ก
เขาเอาบักถั่วมาปาไว้ให้ เฮ็ดอันใดสัก
ไปมาให้ไปส่งมีน้อยอีกแล้ว แต่นอนไปไปเกี่ยว
เออ
ที่ซื้อทางใด ทางกำแพงเพชร
แม่น
ซื้อบักถั่ว น้าละสาม มีน้อยละสอง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ซื้อบักถั่วให้ ท่านได้กินแล้วก็จะกินอันนั้นแหละ
คือเมนูหยัง
แรงบ่
แต่กระตำเขาสิทอดน่องไก่ เอ็ดปีกไก่ น้ำเฮาไหลแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
เด็กเบิ่งอยู่ก็ยังไหลจุก
ๆ ปีสิมาแหละ สามไฮ่นี่มีรายการเฮ็ดแน่นอน
จะเฮ็ดหยัง ครับ ปลูกหมากโมปลูกหยังหั่นแหละ
แม่น
ปลูกหมากโมก็สิให้มันหยุดหนาว
ไปขึ้นลูกขึ้น แม่สิพาไปเลย ขึ้น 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 นั่นดอก บ่ได้พาเพิ่นไปไกลดอกพี่น้องเอ้ย ขี่แถวในบริเวณเถียงนาแหละ เด็กน้อย พอฮอด 2 นาทีแล้ว ขอเล่นน้ำค่ะ บ่ได้ให้ลงเลิกดอก ใกล้ๆ นั่นแหละ เล่นสัก 2 นาที ว่าบ่ให้เล่นถึง
ได้มันบ่เลิก น้องนาย
แม่น บ่ได้ มันเลิกอย่างเขา พอแล้ว พอแล้ว ฮอด 2 นาทีแล้ว ทำมาแล้วค่ะ ว่าบ่ให้เล่นถึง พบกันใหม่เด้อป้าลุง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ คนที่เข้ามาเบิ่งมาชม นี่ค่ะ เตรียมว่าสิเบิดจักเม็ด ซื้อตะข่าย
หลายหมื่น 20,000
อ้าโถ
ตะข่าย 20,000
สั้นอันมันกะอันนั้นเนาะ
อย่างบอนเบิดกะหลักหมื่นห้าอยู่แล้ววะ มีอยู่ใน 15,000 อยู่แล้ววะ
ไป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 
โคตรละหาแล้ว
เออ จะกวนตามมันลักเลยบอก มันเลิกโพด มันเตี้ยโพดนี่ เอาขี้ดินเทียลงไปอีก ย่ามมันน่ะเนาะ ย่ามเฮ็ดบดเนาะพี่น้อง เอาไม้จิกมาไว้แคมๆ เทื่อมบ่เฮ็ดบดออก
ขึ้นเลิกนะ รักสัน
พ้อกันใหม่เด้อ